Wembley Stadium! Wow. 아, 이거 반칙인데. London, we truly love you. Thank you so much for everyone. Welcome back.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Madam Review ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบของอาร์มี่นะคะทุกคน โดยในวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะของทุกๆปีนะคะ จะเป็นวันครบรอบของอาร์มี่นะคะทุกคน โดยชื่ออาร์มี่นี่นะคะถูกประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันครบรอบเราก็เลย นำเพลง Young Forever นะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และในวันนี้บางทันนะคะ ได้ปล่อยเพลงใหม่มาค่ะทุกคน บทเพลงนะคะมีชื่อว่า Permission to Dance นะคะทุกคน โดยได้ศิลปินและนักแต่งเพลงระดับโลกนะคะ เช่น Ed Sheeran นะคะ เจ้าของบทเพลง Shape of You นะคะ และเพลงนี้นะคะเป็นเพลง ภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ โอ้ยน้องเนย
โอ้ย
น้องเนยน้องเนย
โอ้ยเป็นภาคต่อจากน้องเนยหรือเปล่า
น้องเนยอยู่บนแพนเค้กนะทุกคน แบบเป็นภาคต่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า โอ้ยคนนี้เหมือนคนไทยเลยอะแต่น่าจะเป็นคนเกาหลีนะ
โอ้ยคนนี้เหมือนคนไทยเลยอะแต่ว่า น่าจะเป็นคนเกาหลี
โอ้ยจงก
อุ้ยู
น้องจงกู
โอ้ my god ผมสั้นกับรอยสักนั้น
โอ้ ยจงกูผมสั้นดีมาก โอ้ยปานามผมสีจี๊ดมากค่ะ
โอ้โหป่านามสีผมนีออน
อุ้ยเสื้อบางมากป๋า
จีสะใจเวอร์
โอ้ยจิมินคาร์บอยเวอร์
โอ้ยจิมิน จิมินผมดำคือดี
ผมดำดีอ่ะจิมิน
พี่จินค่ะ แบบ เสื้อผ้าแบบทีมคาวบอยมาก
อ๋อ
เฮ้ย อ้ายลูกฉันนี่แท้
อ๋อยายแทชุดแดงโอ้ยชุดแดงแรงฤทธิ์มากลูกฉัน
ชุดแดงมาเลย
โหป่านามคือสีผม
โอ้ยแต่ละคนคือดี
อุ๊ยฉันเห็นนะกุ๊กวีอ่ะ
โอ้ยถ้าแบบหยิบแว่นของพี่จินอะอุ้ยพี่โฮป
อุ้ยพี่โฮ ปแขนสั้นคือ
พี่โฮปดีมาก
แล้วผมสีนี้คือดีมากเลยนะทุกคน
โอ้ยพี่ก้ามุ้งมิงมากเลยอะ
โอ้ยพี่ก้า โอ้ยพี่ก้ามุงมิงเวอร์
โอ้ย โอ้ยเย้แท้ของเราคือแบบ
โอ้ยแท้
ดีอะชุดแดง
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
มีความมี่อินเตอร์เข้ามาอยู่ใน
คือแบบมีความ
MV ด้วยอะ
เฮ้ย
โอ้ย
นักแสดงใน MV คือมีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากเลยอ่ะ
เย้แท้คือแบบ พี่จินดีมาก โอ้ยจงกุ๊ก
อุ้ยจงกุก
ตายตายฉันตาย โอ้ยถ้าเต้นมีความแบบ
โอ้ยเพลงติดหูอยู่นะ
เต้นตามได้อยู่นะ โอ้ยมีความแบบหลากหลายเชื้อชาติมากเลยอ่ะ โอ้ยเพลงแบบฟังแบบ
โอ้ยมีเพลงมีท่านี้ด้วย
สนุกสนานสดใสร่าเริงมาก จิมิ
ไม่ชั
น โอ้ยมันก็ยายแท้ของฉัน
โอ้ยฉันอยากเป็นเด็ก
โอ้ยฉันอยากเป็นเด็ก
อุ้ยฉันจะเป็นเด็กคนนั้นน่ะอุ้ย
ฉันคือเด็กคนนั้นแหละอุ้ยลูกโป่งสีม่วง โอ้ยเพื่ออยู่นะ
จะ เพลงแบบชวนมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เพลงแบบ ชวนมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่จินขอเสื้อนั้น
อุ้ยชักจะชัก
โอ้ย โหยท่าเต้นดี อุ้ยถอดแมสก็คือแบบ ไม่มีโควิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ในขณะที่ประเทศไทยนั้น
โอ้ ยท่าเต้น
อืม
เฮ้ยมันแบบ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย อุ้ยสองนิ้วก็มา โอ้ยท่านี้ โอ้ยเด็กน้อย
อุ้ยจบแล้วทุกคน
จบแล้ว Permission to Dance คือแบบดีมาก ค่ะก็จบกันไปแล้วนะกับเพลง Permission to Dance นะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะรู้สึกแบบเพลงนี้มันดูแบบอินเตอร์มากใน MV นะคะได้มีการปล่อยลูกโป่งนะคะคือเป็นสัญญาณแห่งความหวังนะคะที่สถานการณ์โควิดนะคะแบบ จะจากไปแล้วแบบถอดแมสอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นชีวิตเพื่อแบบเริ่มต้นใหม่ต้องดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราไปอ่านเจอมาคือเขาบอกว่าเพลงเนี้ยมีภาษามือด้วยมันทัดใจมากๆเลยแบบใส่ใจมากและประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือนักแสดงใน MV นะคะมีความหลากหลาย ทั้งอายุก็จะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่แล้วก็สีผิวไม่ว่าคุณจะ เป็นใครอ่ะก็คือแบบแสดงความเท่าเทียมออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนเพลงนี้โอ้ยเพลงนี้คือแบบเป็นของขวัญให้กับอาร์มี่ชิ้นหนึ่งที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนดีมากวันนี้เราก็ต้องไปปั่นวิวเพื่อบังทันของเรากันต่อนะคะทุกคนเพื่อส่งให้เขาไปสู่เป้าหมายให้ได้นะคะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ reaction นะคะ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย